กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ <coughs> วันนี้เรามาอยู่กับ SIRBOSS อีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ มีคนติมาว่า ไมค์ไม่ค่อยดีเลย ตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่นะฮะ เก็บเงินซื้อไมค์ใหม่อยู่นะฮะ พอดี โดนติมาเยอะเลยเรื่องไมค์ว่าไมค์ช็อตบ้าง ไมค์ไม่ค่อยดี เดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มเลยดีกว่า แล้วครับ มันเริ่มกันเลย เกมแรกของวันจะเป็นยังไงฮะ อันนี้เรามาอยู่กับ EP ที่ 3 แล้วนะฮะ ขอโทษด้วยฮะที่ต้องพูดฮะ <laughs> ติดจากใครมาไม่รู้ แกล้งบ้างจริง เอาละครับ วันนี้เราจะมาโชว์ไก่หรือเปล่า ก็ไม่รู้ หลังจากที่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอสัตว์เอ้ย ขอโทษนะฮะที่มีคำหยาบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เดี๋ยว ผมขอหยุดแล้วไปเริ่มตอนที่ว่า เริ่มเกมใหม่ดีกว่า เดี๋ยวคนดูเบื่อฮะ เอาละ เอาละพวกไปต่อ แกล้งบ้าจริง เราจะยังไม่ซื้อปืนนะ แหม่ บรรยากาศช่างเงียบเหงาซะเหลือเกิน เราพวกเดินตามมา มาสิ แกล้งบ้าจริงพวก โอ้เจ็บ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  มาดิไป ไป กูจะตายห่า เฮ้ย ตายตรงไหนกัน เฮ้ย ตายหมดเลยเหรอ ตายหมดเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สอง ไอ้ หน้าหลังเต็มไปหมด ไอ้บ้าเอ้ย เรารอวินที่3ถึงจะซื้อปืนดีกว่า ซื้อไปตอนนี้ก็แล้ว ไอ้บ้าเงินไม่มีรีบซื้อไปไหน ซื้อระเบิดสัก2ลูก <coughs> ขออภัยด้วยฮะที่ไอ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เล่นอย่างนี้ นี่ไง กูเพิ่งปาระเบิดได้อันเดียวคุ้มไหมเนี่ย ซื้อระเบิดมา2ลูกปาได้ลูกเดียว เดี๋ยวตัดไปเริ่มเกมใหม่ดีกว่า บอกได้คำเดียวว่าเละครับ มาเราจะมา วันนี้เราจะมาหยิบแต่สไนกันดีกว่า เรียกกันง่ายๆว่า upper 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 <laughs> แกล้งบ้าจริง นี่มันมีคนหนึ่งเดินมา ออกมาดิ แน่จริงออกมา เอ้า ไม่เดินออกมาเลยไอ้บ้าเอ้ย โยนระเบิดทำไมอ่ะ อะไรวะเหลือ3คน เอ้ยปาระเบิดอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยอะไรวะ ตายไปดิ ตายไปหนึ่ง โอ้โหอะไรวะ หัวร้อนหัวร้อนนะฮะดูหัวร้อน แม่งไอ้คิวตัวเดียวอายชิบหาย เล่นอะไรดีเนี่ย เล่นปืนไงไอ้บ้า พูดคนเดียวก็เป็นว่ะ เราพอพวกไปต่อ ไปต่อยาวๆ เอาสัก 16-0 ไปเลย 16-0 เป็นไงไป เอ้ยกูเกือบ เอ้ยเกือบ เฮ้ย AK ดีกว่า ทำไมไม่มา B กันบ้างวะ ไปแต่ A พวกนี้ มาดิมาดิมาดิกูหนีดิ หนีดิรออะไรอ่ะ จะมาหรือเปล่าวะ มาหรือเปล่าวะ อย่าดักกูนะเฮ้ย เอ้ยเพื่อนดีกว่า ตกใจหมด ไอ้บ้าเอ้ยมาไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียง เฮ้ยเอาว่ะ เอาเหลืองว่ะ เก็บบอมเก็บบอมเก็บบอม นายไปนั่งทำอะไรตรงนั้นอ่ะไอ้บ้าเอ้ย อย่าเพิ่งยิงหมดนะขอวางก่อน ทำดีทำดี ต้องเล่นอย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้ไอ้บ้า <coughs> เอาละเรามาเริ่มกัน นี้ไก่จะมายิงที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่ยิงที่หนึ่งเนี่ย มาอยู่ที่หนึ่ง มาเป็นที่หนึ่ง นั่นแหละเหมือนกัน มาวิ่งมาเลยฮะสโมกปิดว่ะ เฮ้ยข้างบนว่ะข้างบนว่ะ เอาว่ะเอาว่ะมาดิ รู้ยิงมั่วๆ เฮ้ยเอาว่ะทีมอ่ะ นี่แหละแก๊ง ยิงได้เรายิงไม่ได้ปาระเบิดไปดิ เฮ้ยธรรมดาที่ไหน เอาแฟดไปกิน กูรู้มันอยู่ตรงนั้น น่าจะอยู่ CT แล้ว อยู่ข้างนอก เฮ้ย ไปยืนทำไรไปยืนทำไรไปยืนทำไรบ้า ให้บ้าเอ้ย เอาล่ะ ค่อยยังดูดีหน่อย คุณสอนรามค่ะ <laughs> เปลี่ยนชื่อ <laughs> มาดิ เอาดิ เอาดิ เอายังไงอ่ะ <coughs> ขออภัยด้วยนะ เฮ้ย มีหรือเปล่า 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 ปาระเบิดไฟทำไม เอ้ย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 เอาดิ เอาดิ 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 ยังไงอ่ะ โผล่มาดิ โผล่มาดิ โผล่มา เอาเหลืองว่ะ เอาเหลืองว่ะทีม อะไรอ่ะ โอ้ย กูว่าแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนที่เริ่มเล่นดีกว่า เอาละมา เริ่มใหม่กันดีกว่า AK เหมือนเดิมฮะ มีคนเล่นสไนแล้วก็ต้องเล่น AK <coughs> ขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เหงาจังเล่นคนเดียว ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับ SIRBOSS ด้วยนะฮะ แฮ่แฮ่มาทำอะไร ทำอะไรตรงนี้ ไอ้ห่ามเอ้ย เดี๋ยวขอคัดนะฮะ ขอคัด เอาละพอพวกไปต่อ เฮ้ย เกือบตายมึง ไอ้ห่า โอ้ยอยากเล่น snipe อ่ะ เล่นก็ได้วะ snipe 2ตัวไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ถือเขาวางไว้ เฮ้ย ไอ้บ้า แกล้งบ้าจริง ไปลองดีกว่า เราจะมาดูวิถีของไก่การยิงไก่นะ การยิงของไก่ ปะ เอ้าโห อะไรอะ มึงโดนแฟดอยู่อะ โอ้ ไอ้ห่ามเอ้ย เอาว่ะ วันนี้ทีม แม่ทีมไก่ เราจะชนะกันนะฮะ เฮ้เฮ้ drop me drop me give me AK Hello ไม่มีใคร drop ให้เราเลยอ่ะ ขออภัยด้วยฮะ ภาษาอังกฤษไม่เก่งฮะ Thank you sir yeah เป็นไงอังกฤษได้ อังกฤษได้อยู่ ได้นิดเดียว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย smoke มาทำไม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  ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ เสียงดัง ไมค์ช็อต หรืออะไรก็ตาม ตอนนี้หาผู้ใหญ่ใจดีฮะ ใครมีไมค์มือสอง <laughs> ไมค์เก่าๆ ไมค์ดีๆเก่าๆ แบ่งให้ได้ฮะ โอ้ยช็อต โอ้ย อะไรวะ เล่น คนอื่นเขาเล่นดีกันหมด พี่กูเล่นกากอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวขอคัดไปตอนที่เริ่มใหม่นะฮะ เดี๋ยวคนดูเบื่อ เอาว่ะ เอาว่ะ อันนี้ทีม แม่เล่นดี เฮ้ย give me up yeah thank you thank you โอ้ เล่นออฟ3ตัวบ้า บ้าไปแล้วพวกนี้ มาดิ ออฟตรงกลาง3ตัว ตายสักตัว โอ้โห บ้า เอาไป ไม่เล่น เอ๊ะ เอ๊ะ อะเอ๋ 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 <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ยิงไม่ทันนะดิ ยิงไม่ทันนะดิ ออกโถมอ่ะ เขาเรียกโถม เอาว่ะ เพื่อนโหดว่ะ เพื่อนโหด เรากาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้ไรวะ ลุมขนาดนี้เอามีดมาฟันกูก็ได้ ขออภัยในคำหยาบเลยนะ ฮะอีกแล้วฮะอีกแล้ว เรามาเป็นขอทานนะฮะ Hello drop me please โอ้ว่ะ Thank you thank you my friend น่าเอาเงี้ย โอ้อังกฤษแน่นนะ เอาไปกูที่โหลตอนไหนวะเนี่ย มาดิมาดิกูรู้มึงต้องมาตัวหนึ่ง ไม่มาเว้ย มึงบอมมึงไม่ มึงถืออะไรของมึงวะ เราลอง P5 นะเผื่อเข้าหัวแตก Thank you my friend เอามาทำไม เฮ้ยเพื่อนอยู่ เฮ้ย ยิงตรงไหนได้อ่ะ บีเคลียร์ เอ้ยให้มิดวันมิดวัน เราจะไปวางระเบิดกันนะฮะ เราไม่เน้นยิงเราเน้นเก็บแต้ม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย แพะ เฮ้ยเอาว่ะเอาเหลือง มาบอกแล้วเราเน้นเก็บแต้มฮะเน้นวางระเบิด ขออภัยในความกากของคุณสอนรามเลยนะฮะ ไป เราเน้นฮา มั้ง <laughs> เราต้องเล่นโถมใช่ไหมล่ะอ้าวชิบหาย สโมกอย่างนี้ เฮ้ยยิงกูทำไมอ่ะ เฮ้ย โอ้ปาแค่นี้ยังจะโดนกูอีกน้อยห่า เฮ้ย มาดิมาดิมาดิโผล่มาดิ โผล่มาดิ อย่าให้เพื่อนกูได้โผล่เพื่อนกูโผล่เป็นยิง ยังไง โผล่เป็นยิงโผล่เป็นยิง เฮ้ยเอาว่ะ หน่วยสว่านนะรู้จักว่ากระโดดยิงกระโดดยิง อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ A clear A clear motherfucker อยู่ไหนอะ What save หรือเปล่า save แน่นอนเลยอย่างเงี้ย save แน่นอนอย่างเงี้ย แต่เอ เราจะไป ตามล่ากันนะฮะ นี่ไง <laughs> ยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรคุณสอนราม คุณสอนรามยิงอะไร คิดว่ามีสติกเกอร์คนเดียวเหรอกูก็มี คาราบิด คาราบิดเฮ้ยถูกแล้ว แม่คุยคนเดียวก็เป็นว่ะ มาอย่างน้อยเราก็ไม่ทุเรศเว้ยวันนี้ EP นี้เราไม่ทุเรศฮะ คิว9ตาย9ฮะไม่ทุเรศฮะ มาดิ ไอ้น้องโผล่มานี่เอาไปกิน เป็นนั่งทำอะไรซบเหรอ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเหรอ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ <laughs> ไอ้บ้านอนซบเลย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ B clear B clear B clear bomb bomb ว้าวไปทำอะไร ไปนั่งทำอะไรนั่งขี้เลย เฮ้ย bomb motherfucker โอ้ bomb กูไปโอ้ย นั่นไง ลงมาเหรอลงมาเหรอ ลง หัวร้อนเลยหัวร้อน หัวร้อนหัวร้อน เพื่อนมีใครซื้อออฟไหมมีไหม มีไหมมีหนึ่ง มีหนึ่ง ไม่ซื้อกูซื้อ What ไอ้เหี้ยที่ตอนกูไม่ซื้อแล้วมันก็ไม่ซื้อ พอกูอุ้ยอุ้ยอุ้ย thank you thank you my friend thank you ทำไมวะมันยิงมันต้องขอบคุณ เขาเรียกว่า SIRBOSSล่อเป้า เซอร์เป็นไง SIRBOSSล่อเป้าแล้วเหรอ smoke มาทำไม smoke มาทำไมไอ้บ้า ไม่บ้า smoke อะไรเยอะแยะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไหนวะ เฮ้ย my friend <laughs> เออยู่ไหนเนาะ ปลาทำพง แฟดไป ยิงสั่งเล่น เวลานี้ เอ้า what the fuck คือคนอื่นมีเยอะแยะไม่ยิง ไอ้สอง อย่างนั้นไม่ที่โหลเว้ย EP นี้ไม่ที่โหลเว้ย ฮะมาเนี่ยเราก็ <coughs> ขออภัยด้วยฮะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ ตำรวจเอ้ยตำรวจ <laughs> ตำรวจ ไอ้บ้าเอ้ยคุยคนเดียวก็เป็น เราพวกไปต่อ เพราะว่ามาเอลองกันแน่นอนเลย มาไหม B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  โนเอลองโนเอลองนี่โนเอลองก็มาว่ะ <coughs> ขออภัยนะ มันต้องมีรอดมาตรงนี้แน่สักตัวหนึ่ง เฮ้ยบ้า มา สักหัวสักหัวอ้าวสักไฟสิ โอ้ไม่ได้ยิงอะไรกับเขาเลยไอ้เก็บปืนก่อน อะไรข้าวของเต็มไปหมดเลยตรงมือเนี่ย เอาละใครที่อยากโดเนทอะไรก็ ทักเฟซมาได้ฮะเดี๋ยว ทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้ด้านล่างนะฮะ ใครที่อยากโดเนทไมค์เก่าๆ ไมค์เก่าๆที่แบบว่าไม่พังนะขอไม่พัง <laughs> แล้วก็ ตอนนี้ เป็นขอทานไปแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ย A short ว่ะ A short ว่ะ เอาเหลือง Help me please เอ้ยเอาว่าเก็บหัว รู้กูมึงต้องมาตรงนี้ เอาศพนี่วะ ไอ้ห่ามเอ้ย ท่าเท่จริงๆมึง <laughs> ไอ้บ้า นายมันแกล้งบ้าอย่างไงซื้อปืนนี่โอ้โหรออะไรอ่ะมีตังตังเยอะ วันนี้เรา เฮ้ยขอที่สองก็ยังดีว่ะ ระเบิดไปแล้วไฟเดอร์โฮล เอาไอ้ห่า แฟนไปกิน ตาเอ๋ ถ้ากูกำลังจะพูดเลยถ้ากูแพ้ปืนพกนี่กูไปลาหมาตายเลย เอาละฮะเหลือคนเดียวฮะยังไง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 มัน save ปืนแล้วฮะ save ปืน save กัน save กัน go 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 พวก yeah my friend <laughs> พูดคนเดียวอ่ะ ที่คนอื่นไม่ได้ยินเสียงฝั่งเขาเพราะผมบล็อกไมค์เขาหมดทุกคนเลยนะฮะ พอดีเขาแม่งโคตรเสียงดังกันเลย <laughs> เสียงดังตั้งแต่นู่นอะตั้งแต่ สิงสนามซ้อมมาฮะก็เลย ขอปิดเสียงไว้ ถือสไนเราไม่เน้นเกาะฮะเราเน้นยิง โผล่มาดิ นี่ไงโผล่มายิงแม่งโผล่มายิงจริงเอลองเอลอง โผล่มา โผล่มาโผล่มา ไอ้หำ หัวไงหัว เฮ้ยบูทมีบูทมี ยังไงยังไง เพื่อนนี่หว่า เฮ้ยเอาเหลืองว่ะ ยังไงยังไงสอง มีตังค์ซื้อเกาะไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ไม่มีตังค์ซื้อเกาะฮะ วันนี้ easy game ฮะ เอาเราพอพวกไปต่อแล้วกดไมค์คุยกับเขาอีกเขาจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยฝรั่งกันหมดเลยบ้าเอ้ย มีคนไปเอลองก็ ปา smoke มาทำไม smoke มาทำไม smoke มาทำไม สมทบทุนครับ สมทบทุนฮะ ว่าแม่งต้องมีคนเล็งตรงนี้ โอ้เก็บหมดอย่างนี้ ให้ยิงใครอ่ะ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใดเธอ <laughs> เอาเราพอพวก เดินไปเรื่อยๆ เดินไปอีก ยาวไป ยาวไป ยังไง มาดิ มาดิ โผล่มา เข้าใจวะ เข้าใจวะ รู้จักใครวะ <laughs> รู้จักใครวะ ไอ้เหี้ยคุยคนเดียวก็เป็นวะ เฮ้ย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 โอ้โห ยังไงเนี่ย เห็นไหม มีเกาะก็เท่านั้น ขอคัดนะฮะ ขอคัด เป็นไง แล้วกดตัว เหี้ยแล้วกดตัวทีคุยกับเขาอีกแล้ว เขาจะฟังกูรู้เรื่องไหมเนี่ย เอาละพอพวกไปต่อ เราจะมาเล่นสไนกันเหมือนเดิมนะฮะ ช่วงนี้เรา ฮิตติดชาร์จ ชาร์จอะไรวะ ชาร์จแบต ที่โล ในที่สุดกูก็จะที่โลเหมือนเดิมนะฮะ smoke อีกแล้ว ปามาทำไม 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 ปามาก็ยิงดิ A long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  เฮ้ย เอาเหลือง เฮ้ย help me please ขอ smoke ไปนะ เฮ้ย no A long rotate rotate A short มาดิ มาดิ โผล่มา เฮ้ย เฮ้ย CT 1 CT 1 ใช้ปืนพกเขามี snipe ไม่ยิงไอ้เหี้ย เฮ้ย mid one mid CT มาดิ มาดิ nice ว่าเขาบอกว่าอยากได้มีดว่ะ เฮ้ย A short เพื่อนนี่ว่ะ โดนระเบิด สำหรับวันนี้ อ้าวยศเลื่อน โอ้โห เป็นไง สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนนะฮะ ก็ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ก็ บ๊ายบาย ก็ เดี๋ยว นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับ ขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชอบก็กดติดตามช่วยกันแชร์นะครับ